รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พวกเราเดก็ดูเตรียมพร้อมคาสโนวาบราวนี่หล่ออย่างเงี้ยคารมดีไม่เคยเป็นรองใครใคร
เก่งไปซะทุกเรื่องอย่างฉันผัดไทยไฮเทคมั่นใจไม่เคยถอยมีอุดมการณ์ที่แน่นอนจริงจัง
ชอบลุยและบ้าพลังข่าวบ่อยแจ็คพอตไม่ยั้ง
สุดสวย beauty power กุจิเจ้าแม่แฟชั่น
แต่ดวงนี้ใครจะเกินหลักกี่มูทูเท่านั้น
ออกมาปฏิบัติการอย่าช้ามารวมพลัง
เราดอกกระดูดอกกระดอกกระดูลุยเราดอกกระดูดอกกระดูไม่ยอมแพ้เราดอกกระดูดอกกระดอกกระดูเราดอกกระดูดอกกระดูไม่ยอมแพ้
วันนี้เสนอตอน ด็อกกระดูบมาแล้วห้องห้องบรู ยินดีต้อนรับสู่ดูบทาวน์ดินแดนอันแสนสุขของชาวด็อกที่ที่ประชากรชาวสุนัขออกมาเดินดึบดึบคึกคักไปทุกที่ ยกเว้นจู่ก็แต่ที่เดียว แล้วเรื่องวุ่นๆของชาวด็อกก็เริ่มต้นที่สถานีตำรวจด็อกกระดูบแห่งนี้แหละครับ เฮ้ย วัดเสมียน โยกเยก
ฮิปฮอป วันนี้มีใครมาสมัครหรือยัง
ไม่มีสักกระด็อกเลยโยก
เข้ามานี่สิ
ได้ครับ มาแล้วครับแวบโยก
แยก
นี่เมื่อวานก็ไม่มี วันนี้ก็ไม่มีเหรอฮะ
งั้นเอาไงดีล่ะ
เอางี้
เออ
เมื่อวานรอทั้งวันก็ไม่มี
โยวันก่อนรอทั้งวันก็เกอร์ฟรี
เย่วันนี้หากรออีกคงไม่เข้าที่
โยโรงพักเราสงสัยถึงคราวสิ
ว่าสับแล้วเราจะทำยังไงล่ะทีนี้
หน้าขายหน้าจริงๆสถานีตำรวจด็อกกระดูบอันทรงเกียรติกลับไม่มีใครอยากมาสมัครสักกระด็อก อย่างนี้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
เอาไว้บนหัวครับ
ก็ตั้งแต่มันไม่เรื่องในตอนนั้นขึ้นมา ใครล่ะมันจะอยากมาสมัครเป็นตำรวจ
ชัดอัพนะบัดนาวเอางี้ไหมบอสโย่เดี๋ยวผมสองคนลาออกแล้วมาสมัครเป็นตำรวจใหม่ให้เอง
โอเคไหมแม่
ไม่ต้องเลย
ยะเกยเอ่ยเอ่ย
จะรู้ว่านายสองด็อกจะหนีไปออกเทปใช่ไหม
โอ้โหบอสรู้ใจ
เสียใจนะฉันไม่ให้พวกนายลาออก
ไทเทก็โทรมาทุกวันทวงหนี้
บอสคะมีรายงานว่ามีเหตุวิ่งราวในตลาดค่ะ
อ้าวงานเข้า
ด็อกกระดูบออกปฏิบัติการ
ห้องห้องบู
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยจับแมวตัวนั้นให้ที
ให้จับขวดนะอยากได้ก็ตามมาสิ ไปก่อนละเจ๊โชะโชะโชะอย่าขวางอย่าขวางไม่งั้นเจอขวน
ไอ้แกเสร็จแน่เจ้าแมวขโมยจะหนีไปไหน
เจอหนทางโชะโชะยิ่งกว่าจาพนมเห็นไหมนี่คล่องกว่าเยอะเลย
เอากระเป๋าฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าแมวขโมย
ใช่ใช่เอาคืนมา
อยากได้คืนก็ขึ้นมาเอาวันนี้สิเจ๊ขึ้นไหวไหม แบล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 
ไม่ไหวแล้วแบบนี้
หยุดนะเจ้าแมวขโมยมอบตัวเดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมเอาไว้หมดแล้ว
เจ๊เจ๊เรามากันแค่สามด็อกเองนะ
เออน่ามันไม่รู้หรอก วางอาวุธลงแล้วมอบตัวเดี๋ยวนี้
เงี้ยวอาวุธล่ะหมายถึงไอ้นี่หรือเปล่าเจ๊ นี่อย่างนี้ใช่ไหมอาวุธน่ะฮะเควียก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 
โอ้ย
พวกหมาเซอร์ว้าไปละ
นั่นสม
โอ้ย ตกใจและงง
คาวบอยแจ็คพอตหนุ่มคาวบอย hyper จอมลุย
ฮะนี่มันแมวนี่มาอยู่ได้ยังไงอ่ะขโมยของมาละสิท่าจับเจ้าแมวตัวนั้นไว้
ได้ครับ
เฮ้ยฝันเป็นทไฟเฮ้ยกองเล็บโดเรมอนนี่โชะโชะชะชะเฮ้ยหน่อยอย่าหลอกได้อย่าหลอก เฮ้ยเฮ้ยเจ้านี่มันร้ายกาจมากร้ายกว่าเรา
ฮะ
เนี่ยเฮ้ยดับเบิ้ลงง อ้าวมันดีใจทำไมฮะฮะลูกบอลเกี่ยวอะไรหามันกระดิกแสดงว่ามันดีใจว้าคิดได้แล้วไงนี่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 ลูกบอลใช่ไหมชอบใช่เปล่าชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหมพูดไปเอาเลยไปเอา งง
เจ้าแมวขโมย
ดีนะ
เรื่องอะไรอยู่อ่ะไปละ
อ่าฮะ น้องชิสุจ้าพี่บราวนี่ขอบอกอะไรน้องชิสุตรงๆสักอย่างจะได้ไหมจ๊ะ
จ้าพี่บราวนี่บอกได้เลยจ้า
แต่ว่าน้องชิสุเนี่ยต้องสัญญากับพี่ก่อนนะว่าจะไม่โกรธพี่บราวนี่นะ
แม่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 ใครจะกล้าโกรธพี่บราวนี่
โอ้โหดี พี่บราวนี่อยากจะหอมแก้มน้องชิสุมากมาก
ตายตายเขาเขินจังเลยพี่บราวนี่พูดอะไรก็ไม่รู้
นี่พี่พูดจากใจเลยนะจ๊ะ คาสโนวาบราวนี่คารมเป็นต่อรูปหล่อคือผมเอง อุยโอ้โห ความสวยวิ่งผ่าน สวยโดนใจ สเปคนี้ spark สุดๆ ปิ๊ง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  เออเออเออคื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 อแหมแหมแต่ว่าเออเออเออคือคือคือเออเออเออน้องน้องน้องชิสุจ้าเผอิญพี่บราวนี่เพิ่งนึกออกว่ามีธุระด่วนเดี๋ยวพี่ขอตัวไปแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
จริงแล้วผมจีบต่อนะครับ
เชิญเลยครับ
หยุดนะเจ้าแมวขโมย
จะตามมาทำไม
สวัสดีครับไม่ทราบว่าสุดสวยกำลังวิ่งตามอะไรอยู่ล่ะครับ
นี่ในคนยุ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะอย่ามาเกะกะขวางทาง
เออผมชื่อบราวนี่นะครับไม่ใช่คนยุ่งเออและไม่ทราบว่าสุดสวยเนี่ยชื่ออะไรล่ะครับ
อยากรู้จริงๆอะเหรอ
ก็ต้องจริงสิครับบราวนี่น่ะพูดจริงทำจริงอยู่แล้ว
ดีถ้างั้นถ้านายจับแมวขโมยตัวนั้นได้ฉันจะบอกนายว่าฉันชื่ออะไร
โอ้โหเรื่องนี้จิบจิบชิวอยู่แล้วล่ะครับ
ช้อปปิ้งวันนี้สนุกจังเลย
กุชจีบิวตี้พาวเวอร์เจ้าแม่แฟชั่นสวยพันหน้า
อย่างนี้นะโอ้ได้การละโชคนี่แน่อย่าเข้ามานะไฟไม่งั้นจะนี่เจ็บตัวแน่
ปล่อยตัวประกันเดี๋ยวนี้นะ
ถอยไปถอยไปเลย
ผัดไทยไฮเทคความรู้กล้าแกร่งอุดมการณ์แรงกล้า
สายเข้า
ลูกสาวทำอะไรอยู่คะ
เออค่ะค่ะไม่ใช่ค่ะแบบนี้ค่ะวันนี้คงไม่ได้กลับบ้านแน่ๆค่ะอ๋อเปล่าค่ะไม่ได้หนีไปปาร์ตี้จริงๆค่ะแบบนี้
เออเชื่อหรอก
แบบว่า
อะไรเนี่ยอะไร
ไม่รู้
ตัวประกันอยู่
อะไรนะ
แบบนี้
ประกันอะไรลูก
ใช่ค่ะมามีเออแมวค่ะแมว
แมวไหนลูกแมวไหน
ประกันนะคะเออถ้าแบบนี้ไม่เชื่อล่ะก็คุณหมามีก็คุยกับเขาแล้วกันนะคะเอานายคุยกับแม่ฉันหน่อยสิ
คุยคุยแล้วครับสวัสดีครับผมเออผมเป็นขโมยนะครับ
ขโมยไหน
ครับครับเออชื่อชื่อราเมงครับเป็นมืออาชีพเลยครับเอออีกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับอีกแป๊บเดียวครับคุณแม่ครับเอ้าเฮ้ยไม่ฉันคุยทำไม ว้ายอีบ้า
อาโชแบบนี้ต้องใช้สมการอ่าฮะได้การละ
เงี้ยวโมโหนะเนี่ยอย่าเข้ามานะไม่งั้นแล้วก็อย่านี่ตายตาเหลือกไปสตาร์ทรถ
ลัคกี้มูทูดวงดีไม่เกี่ยงสถานการณ์
ว่าผู้สั่งห้ามตามมานะจะอ้วนทำยังไงก็ได้ให้รถวิ่ง
อยู่เดี๋ยวนี้นะห้ามไปไหนทั้งนั้น
Stop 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 โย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 
รอรถ
มันไปนู่นแล้ว
โจ๊ะผัดไทยมาแล้วเยอะเฮ้ยจุ้ย
ทำไมล่ะเกิดอะไรขึ้นมันไม่ตอบอ่ะมันปล่อยกินโอ้ย
โอ้คำนวณผิดไปหน่อยนะเรา
รีบไปจับเจ้าแมวนั่นเร็วฮิปฮอป
อ๋อนึกออกแล้ว
มึนต่อ
ได้โอกาสแล้วเฮ้ยยายี่ห้า
โอ้ยเจ็บต้องเหยียบหาง
ลอยไปนู่นเลย
ต้องแบบนี้ ห้าสี่สามสองหนึ่งเจ้าเฮ้ย ผิดอีกแล้วเหรอเราเฮ้ย
Lucky in love จริงๆเรานี่สุดสวยผมจับผู้ร้ายให้คุณได้แล้วนะคราวนี้ตามสัญญาที่ให้เอาไว้สุดสวยจะบอกชื่อผมได้หรือยังอะครับนี่ไง
อย่ามาทำเนียนเลยนายขนยุ่งนายน่ะไม่ได้ออกแรงเลยสักหน่อยด็อกพวกนั้นน่ะยังช่วยมากกว่านายซะอีกนะ
รู้ทัน
ฮิปฮอปเอาคนร้ายกลับโรงพักเดี๋ยวนี้
ครับซื้อเจโย เย่
ว้าว ชื่อซือเจอย่างนั้นเหรอเจ้ากุกุยกุยอะไรเนี่ย เฮ้ รับสมัครสุนัขตำรวจ ชักสนุกซะแล้วสิ เอาละสิครับเรื่องชักจะเริ่มยุ่งแล้วบราวนี่จะพิชิตใจซือเจได้หรือไม่ และเหล่าด็อกทั้งห้าเป็นใครกันแน่โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับบ๊ายบายครับดุ๊บดุ๊บ
มาลองเป็นแฟนมาปิ๊งรักกันดีกว่าถ้าได้ลองอยากท้าว่าจะติดใจรู้บ้างไหมอย่างฉันก็ขั้นเทพไม่แพ้ใครๆโอ้แม่
อย่าลองตัวเองเลย
มาลองเป็นแฟนมาปิ๊งรักกันดีกว่าทุกสิ่งอย่างเธอขอฉันจะจัดไปไม่ได้โม้ที่ฉันพูดไปมีแต่ความจริงใจโอ้ไหม
เป็นข้าคิดถึงกัน